ผลิตถ่านอัดแท่งแล้วไม่ค่อยได้ดูแลบำรุงรักษาเครื่อง การสึกหรอก็จะค่อนข้างเยอะประมาณนี้เลยครับ เครื่องนี้อาการค่อนข้างหนักครับ เนื่องจากสนิมกัดกร่อนทั้งเครื่องเลย เคสนี้ body ทะลุก็จริง แต่โครงสร้างโดยส่วนใหญ่ยังคงแข็งแรงอยู่นะครับ เราก็ทำการแจ้งลูกค้าไปว่าไม่ต้องเปลี่ยน body แค่ทำการตัดส่วนที่ผุทิ้งไป และเสริมเหล็กหนาเข้าไปแทนที่เดิม เพื่อเป็นการ save ต้นทุน save ค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าครับ อย่างกับเคสนี้ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ เพราะว่าสนิมเนี่ยกัดกร่อนไปถึงแกนเพลาแล้ว อันไหนซ่อมได้ซ่อม อันไหนซ่อมไม่ได้เราก็ไม่ฝืนนะครับ ก็ทำการสร้างชิ้นงานใหม่ขึ้นมาเลย ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ซ่อมบำรุงเสร็จแล้วก็ทำการประกอบเช็คระบบไฟนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยเราจะต้องทำการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องด้วยนะ วันนี้ลูกค้ามารอด้วยตัวเองมา test ด้วยตัวเองเลยนะครับ ผลิตถ่านอัดแท่งจากกะลามะพร้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลที่ได้ก็เป็นตามรูปนี้เลยครับ การส่งต่อความสำเร็จอาจจะไม่ได้ทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จเสมอไป แต่การส่งต่อความรู้ที่ถูกต้องมันคือหัวใจที่ทำให้ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆได้ครับ